ย
เฮ้ย
เก็บรถก่อน
ปังเอาของมาเติมเร็วเอาของมาเติม
แป๊บนึงฉันต้องเก็บรถเข้าที่ก่อนเนี่ย
เฮ้ยทุกคนคะพวกเราสองคนตอนนี้พูดจริงๆนะว่าอยากได้วันพักผ่อนมากเลยอะ
โอ้ อึ๊บ
คือการเป็นเจ้าของมินิมาร์ทเนี่ยมันก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะ
อืม
โอ๊ยไอ้พวกนี้ของเสียใช่ไหมต้องคีย์ออกใช่ไหม
เออเราจะเอาไปกินอ่ะ
โอเคขอบคุณมากฉันกินอยู่
กลับบ้านเถอะฉันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวฉัน
เออ
เดี๋ยวฉันคิดเงินตรงนี้อีกนิดนึงกลับบ้านไปเร็วมากลับบ้านเร็วมา
ฉันไม่ไหวแล้วอะขอกลับบ้านก่อนแล้วกันอย่าลืมปิดร้านด้วยนะ
มามามา เออปิดร้านแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
<chuckles>
ดีนะ
การเป็นเจ้าของมินิมาร์ทเนี่ยเอาตรงๆนะถึงแม้ว่าก็มีเงินเข้าอะแต่ว่า <tsk> มันก็เหนื่อยเหมือนกันอะเนาะ
นิดนึงอ่ะโหบ้านตรงข้ามเรานี่สวยชะมัดเลย
ใช่บ้านโคตรสวยอะแต่บ้านเราก็หรูเหมือนกันฮ่าๆมา
อืม
ทำอาหารกินไหมฉันหิวข้าวแล้วอะ
อุ้ย แก ในหม้อน้ำเนี่ยดูใครเอามาไว้ในบ้านเนี่ย
รู้เหมือนกันแฮะแกอยากกินอะไรอะ
อืม ฉันก็ไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีอะไรกินน่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ
รีบทำอาหารรีบทำอาหารแกคิดบ้างไหมว่าแบบอยากหาวันพักผ่อนจังเลยอะ
มันก็ต้องมีนะแต่ไม่รู้จะไปวันไหนแถมเดี๋ยวนี้อากาศก็ร้อนไม่อยากจะไปไหนเท่าไหร่กลัวแบบดำเดิมอะไรแบบเนี้ย
อืมเรากินข้าวกันก่อนดีกว่ากินเสร็จแล้วเราจะได้ไปพักผ่อนกันเนาะ
ยำยำหืมมันหอมมากเลยแกหอมอร่อยเวอร์ไปอาบน้ำเหอะช่วงนี้ฉันมักงานเล่นน้ำมากเลยอะ
เดี๋ยวก่อนได้ไหมแกมานั่งนี่ก่อนมา
โอ้อะไรอะ
คือฉันกำลังใช้ความคิดอยู่อะว่าเราจะไปเที่ยวกันเราไปพรุ่งนี้เลยไหมพรุ่งนี้วันหยุดของร้านแล้วนี่
เออ ร้านเรา24 ชั่วโมงแต่หยุดได้แหละ
ไม่มันหยุดได้เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานให้ร้านเราแล้วไง
อ่าโอเคโอเคก็หยุดได้อ่ะแหละ
เออแต่ตอนนี้มันมืดแล้วอะเรารีบไปนอนตอนเช้าเรารีบตื่นมาอาบน้ำแล้วก็ไปเที่ยวที่สวนน้ำกันไหมตรงนี้มันมีสวนน้ำเปิดใหม่ใกล้บ้านเราด้วย
โอ้จริงไปก็ได้ไปไปดิไปฉันอยากเล่นเครื่องเล่นที่มันหวาดเสียวหวาดเสียวอ่ะ
ฉันก็อยากเหมือนกันฉันบอกเลยนะหลังจากที่เราทำงานกันแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนมานานนับปีวันนี้เนี่ยแหละที่เราจะได้ไปสวนน้ำเพื่อการพักผ่อนบ้าง ฉันไม่ทำงานแล้วนะ
เร็ว ฉันว่าฉันไม่นอนแล้วล่ะเพราะว่ามันเช้าแล้วเราไปกันเลยละกันพี่แจง
ว่ะ ไปไปไปเลยวู้ฮู้
วู้ฮู้ โหที่นี่มันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่แจงเรามาจริงอะ
เออฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันจะพามาสวนน้ำแกก็ดูดิคือตอนนี้ต่างประเทศอะเขาเริ่มหนาวกันแล้วนะแต่บ้านเรานี่คือแบบแกรู้ป่าวว่าบ้านเรามีสามฤดู
รู้อะไรมั่ง
หนึ่งฤดูร้อนสองฤดูร้อนมาก
เฮ้ย
สามฤดูร้อนแบบนรก
โอ้โหตอนนี้ฉันว่ามันน่าจะอยู่กึ่งกลางระหว่างร้อนมากกับร้อนนรกนะดูสิไฟเราขึ้นหัวเลยเนี่ย
เออใช่ฉันก็มีไฟเหมือนกันเฮ้ยมีไฟขนาดนี้แล้วเราทำไงเราต้องไปดับไฟด้วยกันไปเที่ยวเล่นสวนน้ำกันเลยวู้ฮู้
ดีใจจังเลยอ่ะเขามีบ่อน้ำฟลามิงโก้ให้เราเล่นด้วยอ่ะโหเย็นชะมัดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้แกต้องเข้ามาซื้อตั๋วก่อนตั๋วมีขายอยู่ตรงนี้เป็นตู้อัตโนมัติซึ่งเราสามารถกดตั๋วได้เองฉันซื้อตั๋วแป๊บ
จริงๆ วู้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 เรียบร้อยไป
ได้แหละ ไปเร็ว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 เฮ้ยเข้าประตูได้ด้วยอุ้ยอุ้ย
Splash World
โหแกดูดิข้างหน้านั้นเป็นภูเขาไฟลาวาแล้วก็แบบมีสวนน้ำเต็มไปหมดเลยอะเขาบอกว่าที่นี่ใหญ่มากๆแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วด้วยนะเราลองมาเล่นเครื่องเล่นแบบอันแรกกันเลยดีปะเอาข้างหน้าเลยอะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงภูเขาไฟลาวา
เอ๊ะมันมีบันไดให้ขึ้นตรงนี้ด้วยอะเอ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้วิ่งไปตรงนี้วิ่งไปทางนี้ นี่ไง The Lake กับ The Beach แต่ว่าเราจะขึ้นไปเล่นอันนี้ก่อนมันจะมีเครื่องเล่นทั้งหมด2อันนะคะตรงนี้ก็คือเครื่องเล่นสีม่วงกับเครื่องเล่นสีดำ
อุ้ยอันไหนโหดกว่ากันน่ะ
มาตรงนี้ปามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ใช้ตั๋วเลยมาตามมา
เฮ้ย โห
เขาบอกว่าเครื่องเล่นอันนี้ก็คือ Mermaid Madness ส่วนอันนี้คือ Volcano Volley เราไปไหนดีไป Mermaid หรือว่าไปภูเขาไฟ
คนละอันเลยแล้วกัน
นางเงือกภูเขาไฟนางเงือกภูเขาไฟนางเงือกภูเขาไฟเอาอะไร
ฉันไปภูเขาไฟแกไปนางเงือกแล้วกันนะ
เจ้างั้นเหรอ
เออเอาเลย
โอเคไปพร้อมนะหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสามโอ้โห
วู้ แย่ฉันโดนน้ำสเปซใส่หน้าเต็มเลยอะโทษสีม่วงนี้มันพาฉันไปไหนก็ไม่รู้อะ
โอ้โห ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โห
โอ้ยโคตรไวเลยอะ
โอ้ โห
ฉันหาทางออกไม่เจอด้วยแกถึงหรือยัง
ถึงแล้วโอ้โหมันเร็วมากอ่ะพี่แจง
ใช่ดิโคตรไวอะแก
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
แกต้องมาดูตรงฉันน่ะ คือเครื่องเล่นของฉันแบบโคตรน่ารักเลยอะมีทั้งแบบน้ำสีม่วงมีนางเงือกตี mermaid เลย
โอ้โห ของแกตี mermaid รู้ไหมฉันจงมาเจออะไร
นรกเหรอื
น้ำดำม ดโอ้โหบอกเลยว่าสมกับเป็นภูเขาไฟสุดๆโอ้โห
เอ้ยขอนั่งพักแป๊บนึงแล้วกันเหนื่อย เอ้ย
ดีนะเนี่ยฉันเป็นนักว่ายน้ำเก่ามาก่อนอ่ะโอ้โหแล้วก็ฉันก็เป็นนางเงือกด้วย
มาเร็วมาเร็วมานั่งพักตรงนี้ก่อน
เฮ้ยพี่แจงพี่แจง
ไง
ตรงเนี้ยเหมือนเขาจะมีไฟดวงอาทิตย์หมุนด้วยอ่ะ
ฮะ อะไร
ดูดิ
ดวงอาทิตย์หมุนน่ะ
ลองปะ
ไปดิปะ
ฮึบ อุ้ย
ฮึบ
มันมีสองหมุนน่ะแกดูด
มันมีสองหมุนจริงๆด้วยอ่ะงั้นเราไปพร้อมกันเลยไหมอ่ะ
ิ ไปดวงอาทิตย์ก่อน
ไปไปไป
พร้อมแล้วลุย
ไปเลย
โอ้โห
อุ้ยไอ้ปลาไหลไปแล้ว
ยาฮู
มันตามแกมาติดๆเป็นมาแล้วไอ้ปลา
ดวงอาทิตย์หมุนหมุน โอ้โหโอ้โห หวาดเสียวสุดหวาดเสียวสุดเลยโอ้โห โหแกไม่ได้แค่หมุนธรรมดานะหมุนลงมามีลูกบอลด้วยอ่ะ
เออใช่ฉันยืนบนลูกบอลได้ด้วยโอ้โหเท่เมื่อกี้ฉันลงมาท่าอึ่งชายโยด้วย
ดึง ดึง เออ ส่วนฉันนั้นลงมาท่าไหนไม่รู้น้ำกระเด็นใส่หน้าหมดเลยเนี่ยเฮ้ยแกฉันเห็นภูเขาน้ำแข็งอ่ะน่าเล่นมากอ่ะ
งั้นเราลองไปภูเขาน้ำแข็งดูก็ได้
ตรงนี้มีทั้งภูเขาน้ำแข็งแล้วก็มีไพเรตอะไร
แกเดี๋ยวก่อน คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าท่านไหนที่ลงสระว่ายน้ำกรุณาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำด้วยครับอ้าว
เอาตายละ
เออว่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะ ว่าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมันก่อนไหม
เดี๋ยวนะฉันเอาชุดนี้ละกันเซ็กซี่ชิมะเลยอ่ะ
เอาชุดนี้ นี่ เฮ้ยชุดฉันสีฟ้ามันมีชุดอื่นอีกไหมอ่ะเฮ้ยชุดนี้ก็น่ารักแฮะฉันจะเอาชุดนี้
เฮ้ยฉันว่าชุดนี้สวยนะเนี่ยเนี่ยเป็นสายรุ้งด้วยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย ฉันเอาชุดลายดอกมา
โคตรเซ็กซี่
เซ็กซี่เกิน ไหนๆก็ไอ้นี่แหละเรามาโพสท่าถ่ายรูปกับเต่านี่ดีกว่า
อาดิอาดิอะดืยดืยดืยอะดืยดืยดืย อุ้ยพี่แจงมาดูตรงป้ายตรงนี้ดิ
ฮะ
มีทั้งภูเขาไฟแม่น้ำขี้เกียจนางเงือกอุ้ย มีคาเฟ่ด้วย
นี่ ก็มีทะเลสาบแล้วก็มีเป็นชายหาดแต่เมื่อกี้แกบอกว่าแกจะเข้าไปในที่ที่มันหนาวหนาวมันคือตรงไหนอะ
ว้าว เห็นว่ามันจะเป็นตรงนี้นะพี่แจงเลี้ยวขวามาเนี่ย เห็นป่ะ
โอ้
มันคือโซนเพนกวินพาสอะ
โอ้แต่เราเพิ่งเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาเราจะไม่หนาวใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีฟลามิงโกไอซ์แลนด์ด้วย
เอาไงอะ ฟาบิโก้ก่อนก็ได้เอา
ไปเพนกวินก่อนก็ได้ปะ เอา เอาไปฟลามิงโกก็ได้เอา
ก็ไปเพนกวินอะ
เอาไป
เอาเพนกวินเพนกวินเพนกวินไป <laughs> พอมันมีเครื่องเล่นเยอะอะเราก็เลือกไม่ถูกแบบนี้แหละ
เอา <laughs> จริงจริงแต่เข้ามาที่นี่แล้วหนาวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ขี้มูกไหลแล้วเนี่ย
จิ้ว
เมนูอาหารว่างเหรอ มีฮอทดอกกับ corn dog อะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ฉันหนาวมากเกินไปอะแกมาผิงไฟตอนนี้ก่อนไหม
ผิงไฟสักแป๊บแล้วกันแล้วเอ้ยแกรอนี่แล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปซื้อ
โอ้ โอ้หนาวหนาวหนาว
hot drink มาให้เหมือนกับว่าเราต้องบริการตัวเองนะเอาแกเอาอะไรอ่ะ
ใช่หรอ ฉันเอาช็อกโกแลตร้อนละกัน
โอเคงั้นฉันจะสั่งเป็นกาแฟแล้วกันนะ เนี่ย นี่ตู้นี้บริการตัวเองเลย อุ้ยฉันว่าฉันจะต้องนั่งกินแบบชาวเอสกิโมซะหน่อย อันนี้เลยแล้วกันพี่แจง
ไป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 มาเล่นยังไงอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจแฮะ หรือว่าเราจะต้องหยิบลูกโป่งหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะเอ้าฉันตกฉันตกโอเคฉันมาแล้ว
นี่ไงขึ้นมา
เอ๊ะ เอาฉันนั่งแล้วปัง
นั่งไงอ่ะ
นั่งดี
นั่งไม่ได้เออได้ละพร้อมนะ1 2ชู
ๆโอเค
ว้า
ไปแล้ว
ว อุ้ยอันนี้มันว้าวเหมือนเราอยู่ในตรงนั้นอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยหวาดเสียวท้องหวาดเสียวท้องหนุโคตรอันนี้หนุโคตร
มันน่ะ หนุก อยากรู้เลยว่าเครื่องเล่นที่ต่อไปมันคืออะไรอ่ะเราลองไปฟลามิงโก้กันไหมเออเราเปลี่ยนโซนดีกว่าอีกโซนหนึ่งนะคะที่น่าเล่นของสวนน้ำที่นี่เนี่ยก็คือนี่เลยฟลามิงโก้ไอซ์แลนด์ก็คือเกาะแห่งฟลามิงโก้นั่นเองอุ้ยน่า
อ๋อ เป็นโซนถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ยที่เนี่ย
ดูดิแกดูดิเราสามารถนั่งปิกนิกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ
อุ๊ย เก๋มากอะดูดิฉันนั่งดิเฮ้ยเก๋เกิน
เออโอ้โห ท่านั่งของแกนี่แบบเซ็กซี่เกินไปอะแล้วฉันแหกเชีย
มันอยู่ที่ชุดด้วยจ้าอุ้ยแกนี่มีสไลเดอร์เล็กๆอ่ะ
ใช่หรอ ขอลองนั่งมันดิ
ว้ายตก
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับชุดเลยมันอยู่ที่ว่าเราจะนั่งตรงไหนมากกว่าเหอะ
อ่ะเป็นไง
ฉันแกแหกแล้ว
<laughs> ฉันว่านะฉันลองเล่นสไลเดอร์ใหม่
ฉันไปด้วย
ไปแล้วนะ ว้าวโอ้ย
วิ่ง
แรงเกิน
เฮ้ยเราขี่ห่วงยางได้
โอ้ยน่ารั
นี่
ก
A few moments later.
เดี๋ยวนะฉันขอดูก่อน
มี สะพานสายลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมีคาเฟ่อีกต่างหากอะไรจ๊ะ
แก ตอนนี้น้ำมันดำอ่ะลึกไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันลองไปดูก่อนนะ
เป็นไง
โอ้โห มืดเชีย
ดำไหม
มันดำเป็นสีดำอะข้างล่างอะ
อ๋อมันไม่ได้ลึกมันแค่เป็นสีเฉยๆตก่ใจหมดเลย
ใช
ฉันเล่นได้ฉันเล่นได้ไหม
ทางนี้เนี่ยจะขึ้นได้ทั้งหมด5เครื่องเล่นเลยนะโอ้โห
อ๋อคือทางนั้นเหรอ เฮ้ยเยอะเกิน
ใช่ใช่มีทั้งตีกับเบลูก้าการรั่วไหลของม้า lobster drop โลมาแล้วก็แลนโบแข่งเฮ้ยฉันเป็นภาษาไทยอะ
แค่ใช้ภาษาไทยเหรอ
ใช่ใช่ เป็นชื่อที่ประหลาดดีฉันพร้อมแล้วพี่แจง
เจอกัน
เจอกัน
ลาก่อนได้ปะ แล้วฉันตามแกลงไป
ว้
มันมีคนแซงคิวฉันน่ะไม่รู้จักต่อแถวเลย
พี่แจง
ฉันเข้าไปฉันจะเข้าไป
เร็วมากมันเร็วมาก
ฉันจะเข้าไป โอ้ยมีคนแซงคิวฉันหมดเลยอะไอ้ปังไม่รู้จักรอเลยอะ
โห ย แกน่าสงสารมากแกโดนแซงคิวอ่ะโอ้โห
ไอ้ดิฉันโดนแซงคิวไปหมดเลยอะไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าไปได้ ฉันมาแล้ว
เร็วไหมเร็วไหม
แล้วฉันมายังฉันกำลังไป
<laughs> บอกแล้วว่ามันแบบบึ้ม
โคตรไวอะมันว่ะ
มาเราไปเล่น zipline กันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดู zipline กันนะคะว่า zipline เนี่ยจะหวาดเสียวมากขนาดไหนป้าเดี๋ยวเราไป zipline กันดีกว่าแต่ดูดิมันเล่นยังไงอะ zipline อะ ว้า
เฮ้ย
ยป้าตามมาแล้ว
ไปแล้วพี่จะไปแล้ว
ฉันมาแล้ววู้ฮู้
ทำยังไงอะทำยังไงอะฉันไปไม่ได้อะ
อุ้ย
A few moments later.
เอาแล้วนะ
มา
วู้ฮู้ อุ้ยสูงม้ากสูงมากหวาดเสียวเกิน
สู
ฉันบอกเลยนะ อันตรายโคตร
ฉันเหนื่อยแล้วว่ะอุ้ยนี่ไงทะเลเทียมอยู่ตรงนี้ปัง
เฮ้ยแกอย่าเพิ่งเข้าไปเลยฉันว่านะฉันหาอะไรกินที่คาเฟ่ก่อนดีกว่า
ป้าเราฉันแอบมองไว้ละกันเพราะว่า เดี๋ยวฉันจะมาเที่ยวมันให้ได้เลยตรงเนี้ย
แหน่แหน่แหน่มีแอบมองด้วยบอกเลยนะว่าเราเล่นไม่หมดหรอกวันนี้มันเยอะมากๆเลยอ่ะทุกคน
เครื่องเล่นเยอะมากครับ
โอ้โหแล้วก็คาเฟ่สวยแบบ สวยจัด โอ้โห
คาเฟ่สวยอลังการ
นี่ฉันว่านะบรรยากาศข้างในมันหนาวไปนิดนึงฉันว่าเรามานั่งข้างนอกกันดีกว่ามา
ได้
โอ้
มันแสบตาแหละฉันรู้
กำลังดีเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ
เออจริง กินก่อนละกัน
เออกินก่อนกลับบ้านอันถ้าเกิดเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะดูนะคะแบบว่าพี่ๆเนี่ยเล่นเครื่องเล่นชิ้นอื่นก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างของคลิปพี่ปานแล้วก็คลิปพี่แจงเลยนะ
งาม งาม ครับรอบหน้าเราจะไปทะเลเทียมกัน จะมาดูกันสิว่าทะเลเทียมเนี่ยมันจะแบบเป็นยังไง กินช็อกโกแลตด้วยงาม เอาเป็นว่าครั้งนี้นะคะ พวกเราสองคนขอตัวไปพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อไป ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ถ้าเราไปทะเลเทียมเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะทุกคนสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอุ๊ยฉันคิดว่าฉันจะซื้อบ้านพักตากอากาศที่นี่สักหลังนึงอะแก
เพ้อปะเนี่ย ตั๋วยังแบบ ตอนแรกเห็นฉันได้ยินแอบได้ยินแกไปขอลดราคาเขาอยู่เลย
เอาเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูถ้าเกิดน้องๆเม้นมาคราวหน้ามีบ้านแน่